ค่ะ
สวัสดีครับผมนะครับอยุธยาเสน่ห์เรือนไม้ครับวันนี้นะครับ ครูก๊อฟและครู
นาน่าค่ะ
นาน่านะครับผมเราอยู่ที่สาขาสองนะครับผมวันนี้เนี่ยครูก๊อฟและคุณนาน่านะครับอยากจะมาพาท่านผู้ชมนะครับ
ค่ะ
ชมบ้านไม้หลังหนึ่ง นะครับซึ่งเป็น
ค่ะ
<laughs> เรือนกลุ่มนะครับวันนี้มีแขกอยากเข้ากล้องด้วยนะครับผมอ่ะ
โอเคไม่เป็นไรค่ะ
นะครับไม่เป็นไรนะ วันนี้เนี่ยนะครับอย่างหลังที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับเป็นบ้านไม้สักครับผมนะฮะเดี๋ยวให้คุณนาน่านะครับได้บอกรายละเอียดนะครับเบื้องต้นให้รับฟังกันครับ
ค่ะ โอเคค่ะบ้านหลังนี้นะคะอ่าเป็นจริงๆเป็นบ้านฝาเฟียงบ้านกุ่งนะคะขนาดจะอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า เมตรคูณด้วย เจ็ด เมตรนะคะมีหนึ่งห้องรับแขกสามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรค่ะแล้วก็หนึ่งห้องนอนสามเมตรห้าสิบคูณสอง สามเมตรค่ะและเอาสองห้องนอนนะคะหนึ่งห้องนอนเป็นสามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรอีกห้องนอนเป็นสามเมตรคูณสามเมตรค่ะแล้วก็มีหนึ่งระเบียงตรงกลางนะคะเป็น
อ่า
หนึ่งจุดห้าคูณเจ็ดเมตรนะคะมีหนึ่งศาลานั่งเล่นเป็นสองคูณสามเมตรค่ะ
ครับผม
อ่าอยู่ที่ห้องรับแขกกับห้องนอนนะคะเราด้านหลังเราก็เปิดประตูทิ้งไว้ให้ลูกค้าเพื่อให้ลูกค้าไปต่อเติมห้องครัวและก็ห้องน้ำเองนะคะลูกค้าเป็นบ้านสวยๆอยู่ด้านหลังอย่างนี้นะคะ
ครับ
แล้วก็เรามา ชมใกล้ๆเราแนะนำคร่าวๆก่อนนะคะบ้านหลังนี้ค่ะเราแนะนำตั้งแต่หลังคาก่อนนะคะ
อ่า ครับผม
ค่ะกระเบื้องนะคะเราใช้เป็นกระเบื้อง เอ ซี จี รอนคู่นะคะหลังนี้ใช้เป็นสีส้มนะคะ
ครับ ครับผม
แล้วก็ระบบไฟทั้งหลังอะค่ะเราก็ใช้เป็นเราก็ร้อยท่อ เอ ซี จี อยู่บนฝ้าเรียบร้อยค่ะ
ใช่ ใช่ครับ
ทำให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็เราก็ใส่เป็นโคมไฟปลั๊กไฟพวกเนี้ยใส่ให้เรียบร้อยปลั๊กทุกจุดเป็นปลั๊กเกาหมดนะคะ
ก็คือมีระบบความปลอดภัยก็คือสายกราวทั้งหมดเลยนะครับทั้งหลังเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ และ
แล้วก็ตู้ไฟนะฮะตู้ไฟนี่ก็คือของเราได้มาตรฐานมอกอย่างดีนะครับรวมถึงเป็นตู้ไฟที่เป็นระบบตัดกันไฟช็อตด้วยครับผม
มีตู้ไฟ ค่ะแล้วก็แต่ละห้องเราก็ทิ้งสายเอไว้ให้ลูกค้าเรียบร้อยค่ะ
ใช่ครับทุกห้องเนี่ยนะครับข้อดีของที่เราคิดเผื่อไว้นะฮะสำหรับ อ่าสำหรับลูกค้าเนี่ยก็คือเรื่องของสายแอร์นะครับเราจะเดินสายไฟไว้ให้ที่เรียบร้อยเลยครับผม
ค่ะแล้วก็จริงๆหลังหลังบ้านของเรานะคะก็ตามมาตรฐานของอยุธยาเสน่ห์เรือนไม้นะคะโครงสร้างจะไม่มีไม้ต่อก็คือ
ครับผม ใช่
เสาทุกต้นที่ลูกค้าเห็นเราจริงๆคือเราเลือกจากโรงเรียนมาหมดนะคะ
ครับ
แล้วก็เสทุกตัวไม่ว่าจะวิ่งยาวตั้งเจ็ดเมตรสิบสี่ศอกนะคะเราใช้หนาสองนิ้วหน้าแปดก็คือไม่ต่อเลยค่ะท่อน
ครับผม
ลอดลอดเดียวกันลอดเดียว
ล็อตเดียวเลยครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็
ใช่
ลอดทุกตัวก็วางถี่เป็นพิเศษนะคะ ห่างกันประมาณแค่สามสิบหกเซนค่ะลูกค้า ตอนนี้เราไปชมด้านในก่อนนะคะ โอเค
งั้นเราไปชมด้านในกันเลยครับมาเชิญครับ
จ้ะ
ครับผมเอาละครับตอนนี้นะครับเราก็มาถึงจุดแรกนะครับก็คือแรก ประทับใจความประทับใจนะครับสำหรับบ้านฝาเฟียมต้องบอกว่าเป็นฝาเฟียมทรงไทยแท้ๆนะครับผม
ค่ะ
เป็นลูกฟักสองด้านด้วยเห็นด้านนอกยังไงด้านในก็เป็นอย่างนั้นครับเป็นฝาไม้สักที่สำคัญไม้สักของเราไม่ใช่ไม้สักอ่อนครับ
ใช่ค่ะ
ต้องแจ้งท่านผู้ชมไว้ก่อนนะครับของเราเป็นไม้สักแก่นะครับเดี๋ยวเราจะพาไปชมรายละเอียดกันส่วนบันไดครับ
เราก็ทำเป็นลูกกรงล้อห้าค่ะใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ลักษณะของตัวลูกกรงนะครับเราใช้ลักษณะของลูกอ่าลูกกรงลอห้านะครับเพื่อเพิ่มเสน่ห์ของความเป็นไทยทุกจุดเลยครับเรามาชมกันครับผมเชิญครับ
โอเค โอเค
อ่ะ
เข้าขึ้นมาข้างบนเนาะประตูก็จะมีประตูทางไว้เป็น
ใช่ครับ
เฟียงเรียบร้อยนะคะ เรามาขึ้นข้างบนก่อนค่ะ โอเค เรามาขึ้นข้างบนเลยค่ะ
เชิญครับ
ค่ะ ขึ้นมาปุ๊บนะคะเล็กๆนะคะขึ้นมาอันนี้นะคะ ก็จะเป็นลูกค้าจะเห็นมีระเบียงยาวๆนะคะ อันนี้คือเมตรห้าสิบคูณเจ็ดเมตรเป็นระเบียงตรงกลางค่ะ แล้วก็ข้างบนนะคะลูกข้างบนที่พวกที่ตีฝ้าเราก็ตีฝ้าเป็นไม้สักทั้งหมดนะคะ เข้าลิ้มหมดเลยค่ะ แล้วก็ข้างบนนี้ก็จะมีฝ้าอยู่บนฝ้านี้นะคะ ตรงกลางนี้ค่ะ ก็จะใส่รางน้ำของ เอส ซี จี เรียบร้อยนะคะ ลูกค้าค่ะ ตอนนี้เรามาดู ดูอันนี้ก่อนนะคะ ดูห้องที่หนึ่งห้องที่หนึ่งขึ้นมาปุ๊บอยู่ที่ขวามือของเรานะคะ เป็นอ่า เป็นห้องรับแขกค่ะ เป็นห้องรับแขก ประตูนี้นะคะ เราทำเป็นประตูบานเลื่อนนะคะบานเลื่อนแล้วก็พร้อมแกะสลักเรียบร้อย
ใช่ครับ
นะคะ <laughs> แล้วก็โอเค
เรามาดูเสน่ห์ของอย่างแรกนะครับของเราเนี่ยนะครับตั้งแต่มือจับประตูนะครับเราใช้มือจับประตูแค่เห็นนะครับก็รู้ว่ามีความแตกต่างตัวนี้นะครับเป็นเนื้อโลหะลมควันนะครับผมซึ่งเป็นลมควันสีทองซึ่งเข้ากับบ้านทรงไทยมากๆครับตัวนี้เรานำเข้าเองนะครับเพราะนั้นเนี่ยสังเกตว่าความพิเศษของเขาเนี่ยสวยงามและก็เข้าลงตัวกันมากเลยทีเดียวครับนะ
ค่ะ คนเจลูกปีพวกนี้เราก็ใช้อีโคโซเล็กทั้งหมดนะคะ
ใช่ครับผมงั้นเราเข้ามาชม
โอเค เลื่อนเปิดแล้วก็เปิดดูเลยใช่ค่ะ
ห้องแรกของเราครับห้องนี้เนี่ยเป็นห้องรับแขกครับห้องนี้ขนาดเท่าไหร่ครับคุณนะครับ
ห้องรับ รับเขตค่ะ สามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรนะคะ
สามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรต้องบอกว่าไม่ได้เล็กเลยคุณความรู้สึกของของเราตอนนี้นะครับรู้สึกว่าห้องกว้างขวางมากนะครับพร้อมกับมันรับกับได้ส่วนสูงครับเนาะถ้าพูดถึงส่วนสูงของตัวนี้นะครับผมของของห้องรับแขกตัวนี้นะครับน่าจะอยู่
ใช่ค่ะ แล้วเราปิด ค่ะ
อ่าคุณนาจะเปลี่ยนไฟนะครับระบบไฟคริสตัลของเราต้องบอกว่าเปลี่ยนได้สามสีนะฮะ
ใช่ค่ะ เป็น แอล อี ดีทั้งหมดค่ะ
นะเป็นคริสตัลและเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดเลยนะครับส่วนสูงของมันเนี่ยนะครับจากพื้นถึงตัวฝ้าชั้นที่สองเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ อยู่ที่ประมาณสองเมตรเจ็ดสิบห้าถึงสองเมตรแปดสิบเซนค่ะ
น่าจะอยู่ที่ประมาณสองเมตร ประมาณ ใช่ครับสองเมตรเจ็ดสิบห้าถึงสองเมตรแปดสิบเพราะฉะนั้นนะครับความรู้สึกเนี่ยเราจะไม่รู้สึกแคบจะไม่รู้สึกอึดอัดนะครับเพราะว่าการออกแบบของเราคือเน้นที่ฝ้าสูงและก็เน้นที่หน้าต่างนะครับที่จะเป็นจุดนำสายตาให้เราทำให้ความรู้สึกของเรานะครับกว้างขวาง
ใช่ค่ะ เรามาดู หน้าต่างหน่อยนะคะหน้าต่าง
เรามาชมหน้าต่างกันครับ
ได้ค่ะหน้าต่างเราก็ใช้เป็นมือจับที่เป็นอะไหล่ลงควันที่กันสนิมเป็นสีทองอย่างนี้นะคะแล้วก็คือเป็นบานสีบานเลื่อนค่ะหน้าต่างเลื่อน
อ่า เป็นบันเลื่อนครับนะเราประยุกต์ให้เข้ากับยุคสมัยครับ
ใช่ค่ะ ข้างนอกก็ทำเป็นออกเรียกว่า
เป็นอกเราครับผมใช่ครับ
ออกราวไว้ปิดไว้เรียบร้อยถ้าเวลาแบบเนี้ย
เสริมเสน่ห์ของความเป็นไทยคุณนะอกเราเนี่ยก็คือเป็นตัวกันเหมือนเวลาเรามองจากด้านนอกนะครับเหมือนจะเป็นแบบมีตัวประทับไว้นะครับเป็นตัวกันฝนตรงหน้าต่างได้ด้วยครับนะ
ใช่ค่ะ แล้วก็หน้าต่างก็ตีร่องตีลิ้นเรียบร้อยเวลาปิดเขาก็จะเข้าอีกสนิทอย่างนี้นะคะลูกค้าคือปิดสนิทเลยค่ะแล้วก็เราก็ปิดล็อกอย่างนี้ได้นะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอเคล็อกไว้เรียบร้อย
ครับ
ด้านหลังนี้นะคะลูกค้าด้านหลังนี้ก็จริงๆมีเอ้ย มีไกลเลยพอดีเราตอนนี้ต่อไฟ
พอดีเราต่อสายไฟอยู่นะครับเพราะนั้นก็อาจจะ
ใช่ค่ะ ด้านหลังยังด้านหลังก็จะมีประตูเนี่ยเราทำเป็นประตูทุกบานของเราก็จะเข้ากับเฟียงนะคะเข้ากับเฟียงทั้งหลังตัวบ้านเลยนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะแล้วก็เปิดทิ้งไว้ที่ให้ลูกค้ามีเกศสลับพร้อมทั้งหมดด้วยค่ะ
ใช่ครับ
เปิดทิ้งไว้ด้านหลังลูกค้าจะต่อเติมไปห้องครัวห้องน้ำอะค่ะได้หมดเลยค่ะลูกค้าโอเคเราเปิดทิ้งไว้ก่อนนะคะ
อืม ครับผม นะเดี๋ยวเราเปิดทิ้งไว้ก่อนแล้วกันนะครับ
โอเคตอนนี้ลมเย็นสบายเลย
พอเราเปิดทิ้งเนี่ยนะครับลมจะเย็นมากสังเกตว่าอ่าต้องบอกว่าเสน่ห์ของตัวฝาเฟียมหลังนี้นะครับเราจะเน้นที่หนึ่งคือลายแกะสลักนะครับแล้วก็ลายลูกฟักซึ่งลูกฟักเนี่ยนะครับต้องบอกว่า สังเกตอย่างนี้นะครับว่าถ้าลูกฟักที่เป็นช่องใหญ่ แสดงว่าไม้ต้องใช้แผ่นใหญ่ถ้าเป็นช่องเล็กเท่าไหร่แสดงว่าใช้ไม้แผ่นเล็กใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับมาดูที่แผ่นฝาเฟียมของร้านอยุธยาเสน่ห์เรือนไม้ของเราครับท่านผู้ชมที่เห็นอยู่นี้นะครับผมลูกฟักของเราครับตัวนี้ไม้แผ่นเดียวครับผมไม่มีการต่อครับเป็นไม้แก่ด้วยครับไม้สักแก่ครับเดี๋ยวให้ชมใกล้ๆเลยนะครับไม่ต่อครับลูกฟักเนี่ยนะครับเราทำให้ได้ ให้ได้แผ่นนะครับเป็นแผ่นใหญ่เลยนะครับผมไม่มีการเพาะไม่มีการเอาไม้มาต่อกันครับผมยกเว้นครับยกเว้นม่านล่างต้องบอกเลยว่าเพราะด้วยความที่ม่านล่าง คือตรงส่วนไหนครับมาชมส่วนนี้ครับ ส่วนนี้ครับ ส่วนนี้เรียกว่าม่านล่างครับผมตัวนี้ขนาดหน้าใหญ่มากครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใช้ไม้แผ่นเดียวนะครับต้องบอกว่ามันต้องใช้แผ่นใหญ่มากเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงมีการเพาะครับอย่างน้อยก็คือเพาะหนึ่งครั้งนั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพูดถึงฝาเฟียม
เพราะด้วยวิธีเพราะด้วยวิธีล้างลิ้นนะคะ
อยุธยา ใช่ ที่สำคัญอ่าอันนี้ครูก๊อฟลืมบอกไปนะครับขอบคุณคุณนาน่ามากครับการเพาะฝาเฟียมนะครับของเราใช้วิธีการเข้าหลังลิ้นครับไม่ใช่วิธีบังใบ
ใช่ค่ะ
บังใบคืออะไรครับ บังใบคือการเอามาทับกันเฉยๆครับนะเอามาทับแผ่นบนทับแผ่นล่างครับแต่เขาทำซ่องอ่าล่องเนาะแล้วก็ทับกันแต่ลังลิ้นคือการ
สวนเข้าไปข้างใน
ทำเป็นล่องตรงกลางแล้วเสียบเข้าไปตรงกลางนะครับลักษณะมันแบบนี้ครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้คือไม้ฝาเฉยๆนะคะเพิ่ม
อ่าตัวนี้คือเป็นลักษณะของไม้ฝาของอยุธยาเสน่ห์เรือนไม้ครับ
ให้ดูนะคะ ใช้ไม้ฝาที่ไม้ฝาภายในหรือไม้ฝาตีฝ้าของเราก็คือเข้าลิ้นหมดนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับของเราแม้แต่บ้านไม้ฝานะครับผมเราก็ใช้วิธีการเข้าลังลิ้นทั้งหมดเลยครับผมฝ้าของเราครับบัวคิ้วบัวของเราครับท่านผู้ชมครับไม่ใช่คิ้วบัวเล็กๆครับต้องใช้ไม้หน้าสี่มาทำบัวครับผมนะฮะเพราะนั้นเนี่ยบัวนะครับจะเห็นจะสังเกตว่าเสน่ห์ของเราในการทำบัวนะครับบัวใหญ่มากตีลายสวยครับล็อตเดียวครับผมต่อน้อยมากครับท่านผู้ชมครับนะครับ
ค่ะ
นะฮะเดี๋ยวเรามาชมห้องอื่นกันดีกว่าไหม
โอเคเรามา
นะครับมาชม
ออกออกมาปุ๊บจริงๆตรงกลางก็จะเป็นระเบียงใช่ไหมคะระเบียงเสร็จก็จะเป็นศาลานั่งเล่นค่ะ
ออกมาปุ๊บนะฮะ ใช่ครับ ใช่ครับผมงั้นเรามาชมศาลาก่อนดีกว่าเนาะ
โอเค ใช่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวคุณนะอธิบายศาลาหน่อยครับ
ศาลาของเรานะคะก็จะเป็นขนาดอยู่ที่กว้างสองเมตรแล้วก็ลึกเข้าไปอยู่ที่สามเมตรนะคะมีที่นั่งทั้งสองด้านค่ะแต่ละด้านนะคะไม่ว่าเป็นที่นั่งอย่างนี้นะเป็นด้านหลังก็จะเป็นโค้งนิดนึงนะคะรับด้านหลังเราพอดีค่ะสบายสบายนะคะแล้วก็ ที่พนักพิงด้านหลังของเราอย่างเงี้ยค่ะเราก็ดูแล้วเหมือนไม้นาเลนใช่ไหมคะแต่ว่าเราจริงๆคือใช้ไม้ผึ้งนะคะมา
ตัวนี้เป็นไม้พื้นนะครับความหนาคือหนามากใช่ครับ
ไม้ผึ้งไหนเหนียวนึงใช่ค่ะแล้วก็เข้ามุงแล้วก็ซอยเป็นอย่างนี้ค่ะทางให้มันเข้ามุงพอดีค่ะแล้วก็ที่นั่งเราก็เข้าลิ้นทั้งหมดนะคะถึงข้างล่างนี้เดี๋ยวดูมุงนี้หน่อยนะคะเราก็จะเข้ามุงเป็นมุงสี่สิบห้าองศาตัดให้เนียนแล้วก็มีไม้แผ่นนึงปิดที่ด้านหน้าด้วยค่ะเพราะฉะนั้นเวลาเรานั่งเพราะว่าเราไม่ว่าเราใส่เป็นกางเกงขาสั้นก็ตามที่นี่จะไม่รู้สึกเจ็บเจ็บขาเราอะค่ะก็จะรู้สึกนั่งสบาย
เราจะมีการลบมุมครับผมนะใส่เป็นไม้บังตาแล้วก็ลบมุมให้เรียบร้อยครับเพื่อความปลอดภัยและความสวยงามทั้งหมดเลยครับผมนะฮะ
ใช่ค่ะ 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 แล้วก็ถ้าเป็นไฟอยู่ที่ศาลาพวกนี้ข้างนอกภายนอกเราก็จะใส่กล่องไว้เรียบร้อยนะการไฟช็อตปลั๊กก็จะเป็นปลั๊กใส่ปลั๊กเกาทั้งหมดนะคะ ลูกค้าไม่ต้องห่วงความปลอดภัยค่ะ
ใช่ครับเรื่องความปลอดภัยเนาะ
ใช่ค่ะอันนี้คือศาลาฝ้าหลงของศาลาเราก็ทำเป็นฝ้าหลงชั้นเดียวนะคะคิ้วบัวใหญ่ค่ะตอนนี้ก็ประมาณเกือบทุ่งนึงแล้วนะคะ
นะครับผม อ่าประมาณทุ่มหนึ่งครับตอนนี้นะ
อ่ะ แต่ว่าพูดจริงๆคือตอนนี้สบายเลยค่ะนั่งบ้านอย่างเงี้ยยิ่งสบายเลยโอเค
ใช่ครับ
เดี๋ยวเรามาดู
แม้แต่ตรงนั้นด้านหน้าให้ให้ชม
อ๋อใช่ค่ะเริ่มเริ่มค่ะ
เนาะอ่า
ด้านหน้าเนี่ยค่ะเราก็ทำเป็นลูกกรงล้อห้านะคะด้านหน้าเพราะฉะนั้นมองมาจะเข้ากับตัวบ้านพอดีเลยค่ะเราเราเราตัวนี้นะครับ ข้างล่างเป็นลูกกรงล้อห้าใช่ไหมข้างบนที่เป็นเราตัวนี้เราไม่ใช่วางอยู่บนฝาเฟียงนี้แผ่นนี้เฉยๆนะเราทำเป็นร่องสวนเข้าไปข้างในพอดีมองไม่เห็นเพราะว่าเขาสวนล่างเข้าไปเพราะฉะนั้นมันแบบแน่นมากๆนะเขย่ามันก็ไม่ออกค่ะเพราะว่าไม้ตัวนี้ข้างในจะมีร่องนะคะให้แผ่นนี้สวนเข้าไปข้างในร่องพอดีค่ะโอเค
อ่ะมาครับ
ค่ะ โอเคเรามาดู เรามาดูนี่หน่อยค่ะ ดูห้องนี้ ตรงกลางนี้นะคะเข้ามาปุ๊บตรงกลางช่วงต่อนี้ก็จะมีช่วงมีลูกกรงล้อห้าอีกด้านหน้านี้หน่อยนะคะ โอเคก็จะตั้งกลุ่มนะคะมีเสน่ห์ของเขา
เรามาดูอ่า
ห้องนอนใหญ่ก่อน
ห้องนอนใหญ่ครับ
ใช่ค่ะห้องนอนห้องนี้นะคะเราทำเป็น มีเด็กอย่าเข้ากล้องเลยค่ะ มีห้องนอนนี้ค่ะเราทำเป็นประตูบานเปิดนะคะ แล้วก็มีหน้าต่างบานเลื่อนอยู่ที่ฝั่งนี้ค่ะ โอเค ลูกปิดพวกนี้เราใช้ยี่ห้อโซเล็กหมดนะคะ โอเค เปิดเข้าไปข้างใน
เชิญครับ
ค่ะ โอเค เด็กน้อยอย่าเข้ากล้องเลยค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ แล้วห้องนี้เป็นห้องนอนใหญ่นะคะ ขนาดคือ สามจุดห้า เมตรคูณสามเมตรเหมือนเดิมนะคะ ด้านหลังนี้คือเราก็ทำเป็นประตูเปิดทิ้งไว้ให้ลูกค้าเพื่อให้ลูกค้าไปต่อเติมห้องน้ำห้องห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำส่วนตัวก็ได้ค่ะ อันนี้ค่ะ แล้วก็ ห้องนี้นะคะจะมีหน้าต่างอยู่ที่ด้านหน้าออกระเบียงด้านหนึ่งด้านข้างออกข้างบ้านด้านหนึ่งนะคะ แล้วก็มีด้านหลังค่ะ มีด้านหลัง เวลาเราก็ไปใช้แบบหน้าต่างสไลด์เหมือนเดิมนะคะ ทั้งหลังอะค่ะ เวลาเปิดปุ๊บ ก็จะรู้สึก เย็นเลยเนี่ย อากาศเย็นเย็นลงเย็นอะเข้ามาเลยค่ะ สบายเลยค่ะ โอเค ฝ้าหลงอะไรพวกนี้ก็เหมือนที่เมื่อกี้ห้องรับแขกนะคะ เป็นฝ้าหลงสองชั้น แล้วก็ใช้โคมไฟของยี่ห้อลำตันนะคะ เปลี่ยนได้สามสีค่ะ เป็น แอล อี ดี นะคะ โอเค เรามาดู ถ้าออกห้องนี้นะคะ ออกจากห้องนี้ ครูก็พาไปแนะนำ
ฮะ
ห้องห้องนี้หน่อยค่ะ แล้วเราจะ
ได้ครับ เอาละครับนะครับนอกจากนั้นนะครับเรายังมีห้องนอนอีกหนึ่งห้องนะครับผมซึ่งอยู่บริเวณด้านหน้านะครับเพราะว่าด้านหน้านั้นนะครับจะมีตัวนอกจากคู่กับตัวศาลาแล้วนะครับยังมีห้องนอนอีกหนึ่งห้องครับผมซึ่งตัวระเบียงนะครับในช่วงตรงกลางนะครับตอนสิ้นสุดของเขาเนี่ยเรายังทำเป็นมานั่งเล็กๆนะครับนะให้ท่านได้แบบว่ารับลมเต็มที่มากเลยครับไม่ว่าเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตรงนี้นะครับกลายเป็นช่องลมที่ดีมากเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้นะครับเอาให้ท่านนะครับได้เราออกแบบไว้เพื่อให้ท่านได้นั่งรับลมเต็มๆครับและพามาชมห้องนอนหลังนี้กันครับ เช่นเดียวกันครับนะครับห้องนอนหลังนี้เนี่ยเป็นบานเลื่อนครับบานสไลด์ด้วยความที่บ้านน็อคดาวน์ข้อจำกัดนะครับก็คือ ขนาดของตัวห้องดังนั้นเนี่ยเราจึงออกแบบเพื่อให้เข้ากับต้องบอกว่าพื้นที่ใช้สอยนะครับโดยการ ออกแบบให้เป็นบานเลื่อนนะครับซะเป็นส่วนใหญ่เพราะนั้นเนี่ยลักษณะของตัวนี้ถ้าเข้ามาแล้วนะครับต้องบอกว่าสำหรับห้องนอนที่นอนสองคนเตียงหกฟุตเนี่ยนะครับได้สบายเลยนะครับเพราะว่าลูกค้าของเรานะครับนำไปทำเป็นรีสอร์ทก็มีนะครับในขณะที่ตัวนี้เนี่ยขนาดที่รู้สึกว่าไม่ได้เล็กเลยครับสามคูณสามนะครับผมเพราะฉะนั้นตัวฝ้าของเราก็สูงเช่นเดียวกันครับตัวนี้เราทำเป็นตัวฝ้าหนึ่งหลุมเนาะนะครับผมเสน่ห์ของความเป็นไทย เต็มๆครับท่านผู้ชมครับ ที่สำคัญต้องบอกว่าคุณภาพนะครับคุณภาพที่เราคัดสรรการใช้ไม้ไม้สักที่เราใช้เป็นไม้สักแก่ครับเป็นไม้สักใหม่ก็จริงครับแต่ว่าเป็นไม้สักแก่ต้องเป็นต้นใหญ่เท่านั้นครับไม่ใช่ต้นเล็กนะครับผมนะฮะเพราะนั้นเนี่ย ความแข็งแรงความสวยงามนะครับคือหัวใจของเรานะครับผม
เรามาดูมุมนี้หน่อยนะคะ
นะ
มุมจากหน้าต่างมองที่ออกไปใช่ค่ะ
อ่าให้ชมจากมุมหน้าต่างที่ผมบอกว่าเป็นเป็นตัวขนานคู่ขนานกับตัวอ่าระเบียงนะตัวศาลานั่งเล่นด้านหน้านะครับผม
ศาลานั่งเล่นค่ะใช่ค่ะ โอเค
อ่า
เรามาดูเราเรา
นะครับ
เราก็มามุมนี้หน่อยนะคะ ถ้าเปิดหน้าต่างปกติหน้าต่างทุกบานของเราเป็นอย่างนี้นะคะก็
เป็นสไลด์ทั้งหมดครับนะ
ใช่ค่ะแล้วก็สนิทเลยค่ะ แล้วก็เปิดปุ๊บอย่างเงี้ยมันแบบแค่แค่แบบนี้มันก็แน่นแล้วเวลาเปิดก็ใช้แรงอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ามันเลื่อนดีนะคะ ข้างในก็จะมองเห็นตรงข้างก็จะเป็นศาลานั่งเล่นใช่ไหมคะ ตรงข้างก็จะเป็นศาลานั่งเล่น แล้วก็มุมนี้ก็จะเห็นลูกกรงแล้วก็เห็นนุ่นเป็นฝั่งนู้นเป็นห้องรับแขกนะคะ เป็นไดทางครึ่งอยู่ฝั่งนี้นะคะ ซึ่งจริงๆลูกค้าอยากให้เป็นเป็นไดทางครึ่งอยู่ฝั่งซ้ายหรือฝั่งหน้าหรือฝั่งขวาของตัวบ้านคือได้หมดเลยนะคะ สั่งได้หมดค่ะ
เอาละครับท่านผู้ชมครับนะครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับผมนะครับเป็นไม้สักฝาเฟียมครับลูกฟักสองหน้าของเราในวันนี้นะครับต้องบอกว่า สำหรับการสั่งซื้อบ้านกับร้านอยุธยาเสน่ห์เรือนไม้นะครับเรามีสัญญาครับผมสัญญาในการลงรายละเอียดทุกชิ้นส่วนครับต้องบอกว่า ท่านผู้ชมนะครับไว้ใจอยุธยาเสน่ห์เรือนไม้ได้เลยครับเรามืออาชีพด้านการสร้างบ้านน็อคดาวน์คุณมั่นใจทุกขั้นตอนนะครับผมระบุรายละเอียดการใช้ไม้ทุกชิ้นส่วนครับ
อยู่ในสัญญาเรียบร้อยค่ะ
นะฮะ อยู่ในสัญญาทุกอย่างครับนะครับ
ใช่ค่ะ
เชื่อเลยว่าคุณมั่นใจและอุ่นใจได้แน่นอนนะครับผม
ค่ะ แล้วก็ร้านเรานะคะก็คือจริงๆพูดถึงเราอยากให้ลูกค้าเข้ามาชมบ้านด้วยตัวเองเลยค่ะ
อ่ะ ครับผม ใช่ครับ
คือ คือตัวจริงอ่ะต้องพูดถึงสวยกว่าอยู่ในกล้องอยู่แล้วนะคะ
คือต้องบอกว่าไม่ว่าจะเป็นบ้านตัวอย่างก็ดีหรือเป็นบ้านที่สั่งทำก็ดีนะครับมาตรฐานเป็นมาตรฐานเดียวกันครับ
ใช่ค่ะ เดียวกันใช่ค่ะ
ใช่ครับเพราะนั้นเนี่ยแต่ถ้าจริงๆแล้วเราอยากให้ทุกท่านนะครับแวะมาชมผลงานจริงๆนะครับแล้วทุกท่านนะครับจะเป็นคนตัดสินใจและบอกและให้คะแนนกับเราได้เองครับผมเนาะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ร้านเรานั่นก็จะอยู่ที่จังหวัดอยุธยานะคะ
ครับผม
อยู่ติดกับสายเอเชียสายที่สามสิบสองนะคะ
ครับ
อยู่ฝั่งที่ครึ่งภาคเหนือค่ะ
ครับ
เราอยู่ที่กมสี่สิบสี่นะคะ หลักกิโลเมตรที่สี่สิบสี่ อยู่หน้าวัดหลวงปู่ทวดพอดีเลยค่ะ
ครับผม ของเรานะครับจุดที่จะหาอยุธยาเสน่ห์เรือนไม้นะครับนะสาขาสองของเราครับเป็นเรือนไม้ทั้งหมดครับผมก็มีออฟฟิศที่เป็นเรือนเหล็กผสมไม้อยู่เช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ
หาง่ายมากครับหลักกิโลเมตรที่
สี่สิบสี่
สี่สิบสี่นะครับทางหลวงหมายเลขสามสิบสองครับง่ายมากตรงที่ว่าอยู่หน้าวัดหลวงปู่ทวดของอำเภอมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
ค่ะ ทวด ค่ะ
พิมพ์ตั้ง Google Map ได้เลยครับตลาดวัดหลวงปู่ทวดครับผมแค่นี้เองนะครับ
ค่ะก็คือ เข้ามาไหว้พระแล้วก็เดินเล่นตลาดได้
ใช่ครับ
แล้วก็มาชมบ้านก็ได้นะคะ
ใช่ครับ และมาชมบ้านคุณภาพ
ใช่
สวยๆนะครับผมจากอยุธยาเสน่ห์เรือนไม้ของเราได้เลยครับผม
ค่ะ คุณภาพเป็นหัวใจของเราค่ะ
ใช่ครับนะครับยังไงก็ขอฝากร้านอยุธยาเสน่ห์เรือนไม้ไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ